แก้ปัญหาภาษาอังกฤษให้ตรงจุดนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ครับ ถ้าคุณฟังไม่ออกครับ ให้ใช้การอ่านซับไตเติลพร้อมออกเสียงตามอย่างละเอียดและฟังซ้ำครับผมว่าง่ายๆคือเป็น subtitle and listening studies นั่นเองครับ
This whole time. Everything we have ever assumed about the Upside Down has been.
ข้อที่ สอง ครับ ถ้ารู้สึกว่าแต่งประโยคไม่คล่องนะครับผมและพูดไม่ทันครับ คุณต้องฝึก active speaking practice นะครับ ซึ่งจะเป็นการเตรียมคำตอบล่วงหน้าก่อน และซ้อมพูดให้เกิดความมั่นใจ และลงสนามพูดกับคนจริง ๆ ครับ ส่วนข้อที่ สาม ครับ ถ้าคุณจำคำศัพท์ไม่ได้ครับ สิ่งที่คุณต้องฝึกนะครับ ก็คือการฝึก writing และ reading ผสมผสานกันนั่นเองครับ เพื่อให้คุณได้ใช้คำศัพท์บ่อยที่สุดในบริบทต่างๆนะครับ เพราะว่าการท่องศัพท์จะไม่ช่วยให้คุณจำคำศัพท์ได้ครับ แต่การนำคำศัพท์ไปใช้บ่อยๆ นั่นแหละครับ จะทำให้คุณจำได้เองอย่างเป็นธรรมชาติ Just remember, we remember everything we use and we forget about everything that we do not use. คุณมีปัญหาด้านภาษาอังกฤษด้านไหน คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์มาสอนให้ English Munmun เรียนพูดผ่านวิดีโอคอลทุกวันจนพูดคล่องจริงใน สาม เดือน
ฝึกพูดผ่านวิดีโอคอลแบบไม่จำกัดชั่วโมง พูดกับเจ้าของภาษาได้อย่างมั่นใจและแม่นยำภายใน สาม เดือน ชำระจ่ายได้ สอง แบบผ่อน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกับบัตรเครดิต หรือจ่ายสดทีเดียว เก้าพัน บาท อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม ทักแชทมาได้เลยนะครับ